ยางที่คุณใช้อยากรู้เปล่ามีโครงสร้างอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พาไปให้ดู ครับนี่ครับนั่นคือส่วนประกอบของยางนะครับผมมีอยู่ไม่กี่ชั้นนะครับคือชั้นแรกนะครับนี่ก็คือหน้ายางนะครับผมส่วนของหน้ายางเนี่ยใช้ในการเกาะถนนรีดน้ำเวลาฝนตกนะครับผมแล้วก็นี่ก็คือในส่วนของไหล่ยางนะครับไหล่ยางเนี่ยจะมีเนื้อยางที่ค่อนข้างหนานะครับเพื่อป้องกันสิ่งแหลมคมนะครับทำให้ยางเกิดความเสียหายได้นะครับจึงทำให้มีเนื้อที่หนากว่าปกตินะครับแก้มยางนะครับนี่คือส่วนของแก้มยางแก้มยางเนี่ยทำหน้าที่ในการรับแรงกระแทกนะครับเวลาขับรถตกหลุมนะครับนี่ฮะมันจะไม่ได้สัมผัสถนนโดยตรงนะครับผมในส่วนของแก้มยางอันนี้คือส่วนของขอบยางนะครับผมขอบยางเนี่ยก็ทำหน้าที่รัดกับล้อแม็กนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ยางเนี่ยหลุดได้นะครับโครงยางทำหน้าที่รักษาแรงดันลมไม่ให้หลุดออกไปนะครับผมในส่วนของที่เป็นชั้นๆเนี่ยครับนี่คือกันผ้าใบนะครับผมเห็นเป็นชั้นๆนะทำหน้าที่ในการเสริมความแกร่งขณะการใช้งานของยางนะครับผมและรักษาหน้ายางเนี่ยไม่เสียรูปส่วนสุดท้ายนั่นคือขอบลวดขอบลวดทำหน้าที่ให้ขอบของยางเนี่ยแข็งแรงทนทานลมไม่ออกล้อไม่ปริ้นนะครับผมส่วนวิธีการดูยางนะครับผมว่ายังใช้ได้อยู่ไหมให้ดูที่ตรงนี้ครับนี่เลยยางด้านนอกจะมีลูกศรชี้ลูกศรนี้ไม่ทำอะไรลูกศรนี้ทำหน้าที่ชี้สะพานยางนะครับผมถ้ายางหน้ายางเนี่ยถึงสะพานยางแล้วแสดงว่ายางเราเริ่มหมดอายุการใช้งานแล้วนะครับผมถ้ายางมันแข็งแตกลายงาเป็นการบ่งบอกว่ายางคุณเริ่มไม่มีการยืดหยุ่นและสิ่งสุดท้ายนั่นคือดอกยางหมดนะครับสำหรับรถที่ล้มแคมเบอร์เยอะๆเนี่ยด้านในดอกยางจะย่อมหายก่อนหมั่นสังเกตไว้นะครับและอายุการใช้งานของยางเนี่ยจะอยู่ราวๆที่ 3-4 ปี 3-4 ปียางยังใช้งานได้อยู่แต่ถ้าเริ่มไป 5-6 ปียางจะเริ่มมีอาการสไลด์หรือแข็งตัวนั่นเองเริ่มไม่ยึดเกาะถนน ตัวเลขข้างยางบอกอะไรไขกระจ่างภายในวันนี้จุดแรกเลย 225/75 R15 4 ถามว่าบ่งบอกอะไรเริ่มจากตัวแรก 225 เป็นการบอกขนาดของหน้ายางว่าหน้ายางเรากว้างเท่าไหร่โดยมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร 75 คือมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างตัวอย่างยางนี้มีความสูงที่ 75% ของขนาดความกว้างหน้ายางตัวเลข R15 เป็นตัวบ่งบอกถึงความกว้างที่ล้อแม็กใส่ได้นั่นคือล้อแม็กขอบ15 สามารถใส่ยางนี้ได้ต่อไปส่วนสุดท้ายคือตัว C ตัว C บ่งบอกอะไรบ่งบอกความเร็วที่ยางสามารถรองรับได้ต่อไปเป็นยางดูยังไงดูตรงนี้นี่คือวิธีการดูวันผลิตยาง2ตัวหน้าจะเป็นบอกสัปดาห์ในการผลิตและ2ตัวหลังจะเป็นบอกปีที่ผลิตเช่นยางตัวนี้ผลิตที่สัปดาห์ที่41ของปี 2020 โดยยางตัวนี้จะมีอายุการใช้งานถึงประมาณ 2024 และนี่คือสาระเรื่องยางเบื้องต้นสำหรับใครที่อยากรู้อะไรเม้นมาเราจะหาข้อมูลและตอบท่านให้วันนี้หมดลงแล้วบาย